สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2565 มีดวงดาวโคจรโยกย้ายหลายๆดวงเลยทีเดียวนะคะที่สำคัญมากที่สุดก็คือดาวพระราหูค่ะจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎจะส่งผลอย่างไรนั้นนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีดวงดาวโคจรโยกย้ายหลายๆดวงเลยนะคะก็ขอฝากชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะควรจะฟังคลิปนี้อย่างละเอียดนะคะอย่าฟังแบบข้ามๆนะคะไม่งั้นนะคะในเงื่อนของเวลาท่านอาจจะไม่เข้าใจเลยก็เป็นไปได้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็จะขอพยากรณ์ที่ความรักความผูกพันเลยนะคะตรงจุดนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีดวงดาวโคจรนะคะอยู่ในภพคู่ครองของท่าน4ดวงเลยดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะเขาเข้ามาตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่วันที่5ธันวาคมปี63และก็อยู่ตรงจุดนี้นะคะไปจนถึงประมาณต้นปี66ดาวพระเสาร์ดวงนี้ก็หมายถึงดาวที่เป็นดาวประจำเรือนของคู่ครองของท่านนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็แสดงว่าตลอดระยะเวลา2ปีครึ่งนี้นะคะท่านจะเจอเนื้อคู่ของท่านนะคะที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคงหรือเขาอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะและในเดือนมีนาคมนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าดวงดาวนะคะโคจรนะคะอยู่ในภพ คู่ครองของท่านทั้งหมด4ดวงด้วยกันนะคะ และดาวอีกดวงหนึ่งนะคะก็คือดาวพระอังคารค่ะดาวพระอังคารดวงนี้นะคะก็หมายถึงการงานและหมายถึงภพปุตตะของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็อาจจะมีคนนะคะที่อยู่ในที่ทำงานของท่านนะคะที่เป็นคนที่อายุน้อยกว่าท่านนะคะแต่เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะดาวพระอังคารดวงนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดค่ะ2คนแล้วนะคะ และดาวดวงต่อไปนะคะก็คือดาวพระพุธค่ะดาวพระพุธนะคะก็มาจากเรือนสหัชชะกับวินาศก็แสดงว่านะคะดาวพระพุธนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นเพื่อนฝูงของท่านเองหรือคนที่ท่านรู้จักหรือคนที่อยู่ในสังคมคนข้างๆบ้านเอ่ยคนที่มาติดต่อในเรื่องของการค้าขายเอ่ยนะคะอีกหนึ่งคนนะคะอันดับต่อไปนะคะก็คือดาวพระศุกร์ค่ะดาวพระศุกร์ก็จะหมายถึงนะคะคนที่มีอายุ มากสักหน่อยนะคะแต่คนคนนี้นะคะมักจะช่วยเหลือเกื้อกูลท่านไม่ว่าในเรื่องของการเงินไม่ว่าในเรื่องของสิ่งของนะคะหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องห่างๆของท่านก็เป็นไปได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะ เข้ามานะคะในชีวิตของท่านอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะแต่ในวันที่2นะคะดาวพระพุธดวงนี้ค่ะก็จะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะก็แสดงว่านะคะในวันที่2นะคะคนที่เป็นเพื่อนบ้านคนที่รู้จักกันคนที่อาจจะเป็นเพื่อนฝูงของท่านก็อาจจะเหินห่างท่านไปนะคะหลังจากวันที่2เป็นต้นไปและในตรงจุดนี้นะคะจิราก็ขอชี้แจงอีกนิดนึงนะคะในคลิปก่อนจิราบอกว่าในวันที่2นั้นนะคะมีดาวพระพุธและดาวพระศุกร์โคจรนะคะเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะของท่านจิราต้องขออภัยท่านผู้ชมณตรงนี้ด้วยจิราต้องขอรับผิดด้วยตัวของจิราเองนะคะว่าจิราพยากรณ์ผิดค่ะในวันที่2นะคะมีดาวพระพุธแค่ดวงเดียวนะคะที่โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะดาวพระศุกร์ยังอยู่ตรงจุดนี้อยู่นะคะก็แสดงว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก่อนวันที่2ก็จะมีเกณฑ์นะคะบางท่านนะคะที่เข้ามาสนใจท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีเกณฑ์การมีปากมีเสียงกันมีความขัดแย้งกันบ้างในเรื่องของที่จะเข้ามาหาท่านนั่นเองนะคะแต่หลังจากวันที่2นะคะดาวพระพุธดวงนี้ก็โคจรย้ายออกไปแล้วนะคะก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะคะในเรื่องของความรักความผูกพันตรงจุดนี้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะควรจะระมัดระวังด้วยนะคะในตรงจุดนี้นะคะบางท่านนะคะที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะมีญาติผู้ใหญ่ของท่านนะคะอาจจะไม่ชอบคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้บางคนก็เป็นไปได้นะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะอยู่ที่ดุลพินิจของท่านและอยู่ที่การ วางตัวของท่านด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะให้ความสนใจแก่ใครนะคะ ในตรงจุดนี้นะคะก็ขอพยากรณ์ในเรื่องของการงานอันดับต่อไปเลยนะคะดาวการงานของท่านก็คือดาวพระอังคารนะคะและอีกภพเรือนหนึ่งก็หมายถึงภพปุตตะ เมื่อดาวพระอังคารนะคะตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะส่งผลยาวไปจนถึงวันที่ 6 เมษายนนั้นดาวการงานของท่านนะคะมีเกณฑ์จะได้ตำแหน่งมหาอุดก็แสดงว่าการงานในช่วงระยะของเดือนมีนาคมนี้นะคะบางท่านอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามามีบริษัทห้างร้านต่างๆเข้ามาเสนองานให้ท่านมากมายเลยนะคะตรงจุดนี้นะคะไม่ได้หมายถึงนะคะความรักความผูกพันอย่างเดียวนะคะก็หมายถึงนะคะหุ้นส่วนและบริษัทห้างร้านต่างๆที่เข้ามาช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้ก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะมีบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะมีความมั่นคงนะคะในเรื่องของธุรกิจการงานต่างๆเหล่านั้นแล้วก็เป็นบริษัทห้างร้านหรืออาจจะเป็นหุ้นส่วนของท่านนะคะที่มีเครดิตที่ดีนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็เข้ามาเสนองานให้กับท่านนั่นเองนะคะในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆก็แสดงว่างานของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีความมั่นคงและโดดเด่นมากๆรวมถึงนะคะมีทั้งหุ้นส่วนที่ดีมากๆมีความมั่นคงมีความน่าเชื่อถือในธุรกิจนั้นๆเข้ามานะคะ หาท่านในช่วงเดือนมีนานี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะและในวันที่ 30 นะคะ เดือนมีนาคมปี 65 นี้นะคะ ดาวที่เด่นๆมากที่สุดก็คือดาวพระราหูดวงนี้ค่ะ เข้ามาจากเรือนมรณะนะคะ ก็จะโคจรเข้ามาที่ภพการงานของท่าน และก็ได้ตำแหน่งเทวีโชค สรุปได้เลยนะคะว่าในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะคะ ท่านจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน และมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหุ้นส่วนหรือบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ท่านผู้ชมไปมี connection ด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะดาวพระราหูดวงนี้ค่ะ ได้ตำแหน่งเทวีโชคนั่นเองนะคะ เมื่อดาวพระราหูนะคะ โคจรเข้ามาอยู่ในภพการงานของท่านตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม ปี 65 และก็อยู่ตรงนี้นะคะ ไปเลยนะคะ จนถึงวันที่ 17 ตุลาคมปี 66 ตลอดระยะเวลา 1 ปีครึ่งนะคะ การงานของท่านย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง และตรงจุดนี้ก็จะมีผลกระทบไปถึงเรื่องบ้านเรื่องรถ และก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่าน ก็ย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะ ก็จะขอพยากรณ์ในเรื่องของการเงินของท่านเลยนะคะ ที่ภพการเงินของท่านมีดาวพระอาทิตย์ค่ะ เป็นดาวประจำเรือน ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะคะ เขาโคจรอยู่ในเรือนมรณะ และก็อยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสนะคะ ดังนั้นค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินของท่านนะคะ ก็อาจจะได้จากธุรกิจใหม่ๆนะคะ และก็ส่งผลดีให้กับท่าน แต่ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในช่วงของ ต้นเดือนมีนาคมนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นั้นนะคะ การเงินของท่านก็ยังมีรายจ่ายออกไปเช่นเดียวกันนะคะ แต่หลังจากวันที่ 15 มีนาคมแล้ว ดาวการเงินของท่านก็จะโคจรนะคะ เข้าไปอยู่ในภพสุภะรวมไปถึงนะคะ ดาวพระพุธนะคะ ก็โคจรในวันที่ 18 มีนาคม เข้าไปอยู่ในภพสุภะเช่นเดียวกันนะคะ และดาวคู่นี้นะคะ เป็นดาวคู่วิชาการ โคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะก็ถือว่าโคจรไปได้เด่นไปได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็แสดงว่านะคะในช่วงหลังจากวันที่ 15 มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ การเงินของท่านนะคะ จะมีเข้ามาอย่างเนืองนองนะคะ และตรงจุดนี้นะคะก็จะส่งผลไปอีกระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าการเงินของท่านในช่วงหลังจากวันที่ 15 มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ การเงินของท่านดีแล้วนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าช่วงต้นเดือนมีนาคมไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคมนั้นนะคะ อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แต่หลังจากวันที่ 15 มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ การเงินของท่านนะคะ ก็เป็นไปในทางที่ดีไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะก็มีความมั่นคงโดดเด่นนะคะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามามีบริษัทห้างร้านต่างๆเข้ามาเสนอในเรื่องของการงานให้ท่านมากมายอีกเช่นเดียวกันนะคะส่วนในเรื่องของความรักความผูกพันนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎให้มีสตินะคะและก็ค่อยๆพิจารณานะคะค่อยๆคบกันไปนะคะว่าใครที่เป็นคนที่ใช่สำหรับท่านนะคะเพราะความรักความผูกพันก็มีความสำคัญต่อชีวิตของคนเราเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่ในการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงนำเอาลัคนาราศีกรกฎค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ